ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับการใช้งานนะครับของรถ Honda Hrv นะครับ 2022 นะครับ ที่ใช้งานมาแล้ว 1 ปี 6 เดือนนะครับ นี้เรามาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์นะครับจะอยู่ที่ 24,241 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็ไปเข้าศูนย์นะฮะเช็คระยะเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรวจสภาพของเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ ว่าเราที่จะตรวจอะไรได้บ้างนะฮะเราจะมาตรวจดูแบตเตอรี่ด้วยว่า ใช้งานมาแล้ว 1 ปี 6 เดือนแบตเตอรี่เรา ลดลงไหมนะครับ ครับหลังจากเราตรวจเช็คระยะในครั้งที่ 3 นะครับ เราก็จะได้ใบเสร็จนะจาก Honda นะฮะสรุปค่าใช้จ่ายนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับ ครั้งที่ 3 นี้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 3,145.80 บาทนะครับ ก็จะมีค่า ยกเว้นค่าแรงนะครับ 770 บาทนะครับ ก็จะเป็นค่า อะไร 2,299 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่น 641 บาท ยอดเงินรวม 3,710 บาทนะครับ อันนี้ 770 นี่เป็นค่า ลดนะครับของค่าแรงนะครับ เพราะเราอยู่ในประกันอยู่นะครับ ยอดรวมทั้งสิ้น 2,940 บาทนะฮะ บวก มูลค่าเพิ่ม 7% ก็จะเป็น 3,145.80 บาทนะครับ ครั้งที่ 3 นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับของเพื่อนๆที่จะเช็คระยะ อันนี้ระยะครบ 1 ปี 6 เดือนนะครับ ครับขั้นแรกนะครับ ผมก็จะมาทำการตรวจเช็คนะครับ สภาพของแบตเตอรี่นะครับ ว่าใช้งานไปแล้ว 1 ปี 6 เดือนเนี่ย ยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยว เราจะใช้มิเตอร์โวลต์มิเตอร์วัดนะครับ ระหว่าง 2 ขั้วนะครับ ใช้อันนี้เป็นไฟ 12 โวลต์ DC นะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ต้องเตรียมมิเตอร์นะครับ10ที่ตั้งโวลต์ 12 โวลต์ DC นะครับใช้วัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ขั้วลบนะฮะจะมี ลูกศรลบนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เวลาเราใช้มิเตอร์วัดก็วัดให้ถูกขั้วนะครับ เดี๋ยวเราเอามิเตอร์กันเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมหานะครับโวลต์มิเตอร์มาแล้วนะครับ เราก็ จะต้องตั้งนะครับ เล้งให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ DC นะครับ เราต้อง select switch ให้ตรงที่ DC นะครับโวลต์นะครับ โวลต์ที่ใช้ ที่เราวัดนี้ไม่เกิน 12 โวลต์เราก็ตั้งไว้ที่สูงสุดคือ 50 นะครับเพื่อจะดูอ่านง่ายนะครับที่ DC โวลต์นะครับ เรามาดูสภาพว่าแบตเตอรี่นะครับที่ของ Honda Hrv 2022 ใช้งานมาแล้ว 1 ปี 6 เดือนเนี่ยโวลต์มันจะลดลงหรือไม่เสื่อมหรือไม่นะฮะเราจะต้องเปลี่ยน เมื่อไหร่นะครับ ถ้าโวลต์เราวัดได้อยู่ที่ 12 โวลต์ DC นี่แสดงว่าแบตเตอรี่เรายังใช้ได้อยู่นะครับ เราจะใช้นะฮะสายสีดำคือ ลบนะครับสายสีแดงคือขั้วบวกนะครับเราก็ใช้สายสีดำนะฮะจิ้มตรง ขั้วลบ นะครับ ผมใช้มือเดียวนะครับ มือเดียวนะครับ ขั้วลบนะครับเดี๋ยวมิเตอร์ขยับไปหน่อย ตรงนี้นะครับสายสีแดงนะครับเราก็จะไปจิ้มตรงขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับตรงนี้นะฮะเปิดง้างออกมาแตะลงไปครับสังเกตดูเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นที่วัดตอนนี้อ่านค่าได้ 12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ DC แสดงว่า แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับที่ใช้งานมาแล้วยังสภาพดีอยู่นะครับ ยังไม่เสื่อมลงไปนะครับถ้า โวลต์มันเสื่อม ต่ำกว่า 10 โวลต์แสดงว่าแบตเริ่มเสื่อมนะครับตอนนี้แบตของผมนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับ12 โวลต์นะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากเราตรวจเช็คแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถตรวจเช็คเองได้นะครับถ้าเรามีความรู้เบื้องต้นนะครับ มีมัลติมิเตอร์ตัวหนึ่งเราสามารถเช็คเองที่บ้านได้นะครับ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ทางศูนย์เขาแนะนำให้เราตรวจเช็คมีอะไรบ้างนะครับหลังจากที่เราไปตรวจเช็คสภาพของรถครั้งที่3นะครับอันนี้คือ เพื่อนๆที่ ไม่เคยรู้จักนะฮะเรามาทำความรู้จักด้วยกันนี่คือน้ำมันเบรกนะครับที่ใส่น้ำมันเบรกของเครื่องยนต์นะครับ เขาก็บอกว่าระดับน้ำมันเบรกจะต้องไม่ต่ำกว่าขีดมิลตรงนี้คือขีดมิลนะครับตรงนี้มิลอย่าให้ต่ำนะครับ แล้วก็อย่าให้เกินขีด max ขีด max อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ด้านข้างนะครับจะเป็นลูกศร max นะครับอย่าให้เกินนะครับ ถ้ามากไปน้อยไปไม่ดีส่งผลเสียนะครับ นี่คือน้ำมันเบรก นะครับตัวนี้คือ จุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องที่เราไปถ่ายที่ศูนย์นะครับระยะเช็คระยะนะฮะตรงนี้ก็จะเปิดฝานะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องลงไปนะครับเป็นน้ำมันของ Honda นะครับ จุดสีแดงสีส้มตรงนี้นะครับคือเป็นจุดวัด ระดับน้ำมันเครื่องนะครับเวลาวัดเขาก็จะ ดึงขึ้น ครั้งแรกนี่จะต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เสร็จแล้วดับเครื่องยนต์รอให้ทิ้งไว้3นาทีนะครับถึงจะดึงจุดนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้ นะครับ มันก็จะมี นะครับ ขีดบอกขีดมินด้านล่างขีดมิน ด้านบนขีดแม็กนะครับ ระดับ ก็จะต้อง ไม่ต่ำกว่าขีดมินนะฮะไม่เกินกว่าขีดแม็กนะครับ การเช็คนี้เขาจะต้องครั้งจะเช็คนี้เขาก็ต้องครั้งแรกเขาต้องเช็ดนะฮะเอาผ้าเช็ดก่อนเสร็จแล้วก็เอาลงไปจุ่มใหม่แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆสามารถเช็คดูได้นะครับเมื่อรถเราวิ่งทางไกลมาแล้วนะครับตั้ง 2-3 เดือนนะเราก็สามารถดึงขึ้นมาเช็คเองได้นะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้เป็นเนี่ย แท้งนะครับสำรองถังหล่อเย็นนะครับ อันนี้เขาก็จะ เติมน้ำยาของสารกันเยือกแข็งก็ 50% นะน้ำเปล่า 50% นะครับ เป็นของ Honda นะครับที่ใช้เติมให้เรานะครับก็จะมีขีดมินขีดแม็กเหมือนกันนะครับ อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนู้นนะครับ อันนี้นะครับทางศูนย์จะเติมให้เรานะครับเรา เป็นสารหล่อเย็นที่ใช้ สำหรับหล่อเย็นเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่หม้อพัก น้ำใช้เช็ด กระจกนะครับ นี่ทางศูนย์เขาก็แนะนำให้ เติมน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ นะล้างกระจกเติมนะครับตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าน้ำเปล่าจะใช้ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ใช้น้ำเปล่าได้นะครับ ต่อไปคือจุดนี้คือฝาปิดหม้อน้ำนะครับ ฝาปิดหม้อน้ำนี่ครับถ้า เพื่อนๆต้องการจะเช็คระดับ น้ำในหม้อน้ำนะครับที่ต่อพ่วงไปยังที่ถังหล่อเย็นนะครับ ไม่ควรที่จะเปิดตอนขณะที่เครื่องร้อนนะครับสตาร์ทมาใหม่วิ่งมาใหม่แล้วมาจอดแล้วเปิดไม่ได้ครับมันจะเกิดแรงดันพุ่งขึ้นมาใส่หน้าเรานะฮะปลอดภัยนะครับที่จะ ตรวจเช็คดูด้วยตัวเองนี่ควรจะ ให้รถเย็นนะครับ ไม่งั้น วันนี้ คืนนี้เราจอดรถทิ้งไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าเรายังไม่ได้สตาร์ทเราสามารถเปิดมาดูได้นะครับ นะระดับน้ำว่าเรามีมองเห็นด้วยตาเปล่าไหมนะครับ สามารถวิธีเปิดก็กดลงไปนะครับแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาดึงออกมา ดูระดับน้ำนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ปิดฝากดลงไปแล้วก็หมุนทวนตามเข็มนาฬิกาก็ปิดนะครับตรงจุดนี้ นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของลิเธียมนะครับ สภาพโดยทั่วๆไปนะครับก็ยัง โอเคอยู่นะครับรถที่ใช้งานมาแล้ว1ปี 6 เดือนนะครับ มีปัญหานะครับปัญหาของเพื่อนๆ ที่เจอเหมือนกับผมไหมครับด้านนี้นะครับพามาดูปัญหา กระจก มองข้างนะฮะหูพับด้านซ้าย มันมีปัญหา ปกติเราล็อกรถปั๊บ หูพับทั้งสองด้านก็จะปิดพร้อมกันนะผมเจอปัญหาด้านซ้าย ไม่พับ พับบ้างไม่พับบ้างนะครับ บางเพื่อนบางคนคอมเมนต์ว่าเป็นที่อากาศร้อน ผมก็มาสังเกตว่าอากาศร้อนอากาศเย็นบางทีมันก็ ไม่พับก็มีนะฮะดังนั้นอากาศจะไม่เกี่ยวคงจะเกี่ยวที่ตัวมอเตอร์นะฮะเฟืองอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ไปเคลมนะครับเคลมคุณภาพ ถ้าเคลมแล้วอาจจะกลัวเสียประวัติ เดี๋ยวผมจะลอง ไปที่ร้านประดับยนต์ดูนะครับว่าเราจะแก้ปัญหามอเตอร์ตัวนี้ได้ไหมราคาแพงไหมนะครับ แล้วลมยางทีนี้เรามาดูลมยางกันนะครับ ลมยางนะครับ เติมเท่าไหร่นะครับเขาก็จะมีบอก นะครับ นี่ด้านข้างประตูนะครับเขาจะมีลมยางบอก เป็นหน่วยเป็น kPa bar นะครับ PSI ครับข้างหน้าให้เติม32นะครับ ด้านหลัง30นะครับตามสภาพตามสเปคที่เขาให้มาตรงนี้นะครับ ยางผมก็สลับมาแล้วนะครับ สลับมาแล้ว ช่วงเช็คระยะของครั้งที่3นี้นะครับสภาพยางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โดยทั่วๆไปก็ การเช็คระยะก็มีเท่านี้นะครับ ก็เราก็หมั่นดูแลนะฮะเช็ค น้ำมันเครื่องนะครับเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระดับน้ำยาเช็คกระจกครับ ตรวจเช็ค น้ำมันเบรกว่าเรามีพร่องตกลงไหมนะครับถ้ามีลดลงทางมีแสดงว่ามันผิดปกติแล้วให้เรานำรถเข้าศูนย์นะครับ ก็โดยทั่วไปก็มีสภาพรถก็ยังปกติอยู่ใช้ระยะเวลา1ปี 6 เดือนนะครับ ก็ขอขอบคุณครับเพื่อนๆที่ ดูแล้วก็ ให้ติดตามในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ